สวัสดีค่ะ พบกับเราช่างพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้จะเอาแม่กับลูกมาเล่นน้ำนะคะ หลังจากไปเอาน้ำป่ามานะคะ ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะลงแล้วค่ะ
อย่าฝ่าลงเลิกเด้อมิงอย่าฝ่าลงเลิกเด้อ
ลงแล้วค่ะ มันบลดกันดักพอ
บ่ อย่ามันโลมอย่ามันใจหนักงับปังงับปังงับ หาสิเด้อ
<laughs> ไปแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วทำมันแล้ว
บ่กล้าลง บ่กล้าลง นั่นละเออ บ่กล้าลง มันตายหรืองาม
<laughs> พอแล้วอดพอแล้วทำมันแล้ว
อ่าลายแม่มันถิ่มตัวโลด
ทำมันแล้ว
บ่กล้าลง
<laughs>
บ่กล้าอ่านมันสิปินว่ะ
เอาพี่แล้วรักมาพี่มา ดูค่ะดูค่ะเขาจะไปไหน เห็นว่าพอมันต้องจับน้ำ
บ่กล้าลงเลิกว่าจะตายหน้ามายังไง
<laughs> ดูกันค่ะดูค่ะ เออ เออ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 
อย่าเพิ่งเลย บ่กล้าถิ่มตัวแล้วจะตายได้ยัง
เออได้อยู่ เออ เวนแม่มันผิดทีมโตด้วย เออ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 ดูคนอ้วนค่ะ ดูเจ้าละลัก เออนะเออนะเอ้ย เออนะ
ไปเลยลักไป
อีไปใส่นั่นเอ้ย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 หายแล้วเออ เร็วค่ะ เราจะดูกันอ้อนกันนะคะจะตกหรือไม่ตก เอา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 
กล้าไปใช้ดอก
ขอโทษด้วยนะคะเริ่มแรงนะคะ วันนะวันนะเออ
ว่าอะไรเคยเล่นน้ำ
มวนปัญญังเพิ่นนี่
อาบน้ำจะได้บ่เปียกมา
ท่านกล้าจิ้มโต เพิ่งแม่ได้ดิ
พอแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะ
น่าเดี๋ยวจะนั่นละเออพิษพิษใส่เอาได้พิษใส่เอาไอ้ดูคนเพิ่งกันมาท่านกล้าจิ้มโตเห็นบ่ ท่านเปียกเลยเว้ยน้ำเลย
ได้งอกกระถึงแล้ว
ไปเลย
มีความสุขนะคะนี่ หลังจากเดินมานะคะ
เดินมานี่
เขาก็มาเล่นนะคะดูค่ะดูค่ะเขาจะไปไหน ดูดูเขาจะไปไหน เอาดูกันอ้นค่ะ <laughs> จะตกช้างหรือไม่ <laughs>
เอาไป ไอ้ลูกเพิ่งได้ก่อนนะลูกมาท่านหารนั่น ไปลูกไป ได้
ดูค่ะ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 
ได้นั่งในยูสลับพ่อเลย
<laughs>
คนดาว
พอลงไปเลย
เอาลง เดี๋ยวลงมา ลงมาเสีย
ลงไปลงไปเอาเอาเอาเฮ้ยลงจับลูก เอานี่เอา
<laughs>
โอ้ยขึ้นบ้า ลังมาลัง
จ่ายพอเล่นด้วยนะคะหาทางนะคะ เฮ้ยเจ้าปากกันอีกแล้ว
เดี๋ยวลงเออเดี๋ยวลงเออนั่นล่ะเออเดี๋ยวลงเออ เดี๋ยวลง
ผมเริ่มครั้งแรก
เดี๋ยวลงเลย เออ
เออ <laughs>
เดี๋ยวลง
ตีน้ำแล้วตีน้ำแล้ว ตีน้ำเลย
เออลูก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 ปลาลูก
<laughs>
ตาบนมาดีมาตาบน ตาบนดีกว่าตา บน บนดีๆนะ ตาบนดีๆนะ
อ้า อ้า
ตาบนดีๆเนี่ยตาบนเนี่ยบนน่ะ ตาบน เอาวะ บนน่ะ
อย่าอย่าอย่า
บนน่ะพี่นะ
เออ ดูค่ะดูค่ะ เหยียบตีนนี่พออีก เพราะเพราะ
กำลังกำลังวน
<laughs>
อยู่เลยอยู่นั่นแหละ แม่เกิดแล้วแม่
ดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะ
เอาลงเอาลง
จะไปดูใกล้ๆกันนะคะ
เอาลง
โอ้ยอีพอขี้
เอาลง ไปใส่
เจ้าอ้วน
น้ำเลยให้ตายอยู่น้ำเลย
เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนมานี่มา
มา
เป็นไก่ไปน้ำเลยค่ะ
ดูค่ะดูค่ะเขาหายแล้วเขาหายแล้ว เฮ้มาอะไรอยู่ตรงนี้
ใส่ทองนี่
เอาลงเออจ้าลง
ใส่กูมันเหรอนะ เอาดิ
ไปจับแม่หน่อยเด้อ เอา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 ลัง
ดูค่ะดูค่ะ
เดี๋ยวลงมา เออ
เอ้ยแก็บลงแล้ว <laughs> ควรควรอ้นทำไมไม่เปียก
เปียกแล้วครับ
ดูค่ะ
เอาลงมาเดี๋ยวลงมา รักเดี๋ยวลงมา ไปใส่มาพี่ ไปแล้วไปหาพ่อแล้วไปงานเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับพี่
โอ้ยเอ้ยควันอ่อน
ตามที่ตี นี่ใส่เยอะ จะลงจะลงจะลง จะลงมา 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 จะลงเลย เออ
แกลงมาพี่
เออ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 
นี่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  นี่
เอาได้ตามสบายเลยเย็นๆเลยสดชื่นไปเลย
เอาเอาจะไปทางไหนจะไปทางไหน
เย็นเจี๊ยบ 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 เย็นเจี๊ยบ
ควันอ้นของเราตัดทรงผมอะไรก็ไม่รู้นะคะดูค่ะ
แต่รักนอนอย่างเดียว
ตัด <laughs> ดูกัน ทับควันอ้นเลยทับควันอ้นเลย
ตามสบายเลย
สนุกไหมโอ้ยตาเหลือกไหมเออเฮ้ยตายไหมเออ เฮ้
เอานอนเสียเย็นๆสดชื่นตามสบายเลย ที่สบายใจเลยเออ
ยัก เออ เออ
เอาที่สบายใจเลย
เออ อย่าสาดเขาเขาเสียหาย
เอาแบบที่สบายใจเลย
นะ
ไปทางที่เดียว
ไปใส่อีก โอ้
มาพี่เด้อ
ไปใส่อีกฮะพี่ห้อง
จะตกแล้วไหน
มันจะตกแล้วนะคะ
เอาลง เอาลงมา เอาลง
เอานอนลงอีกแล้ว
นี่ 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 นี่
เบิ่งเอาโดดด้วยคันนี้โอ้ยไปใส่อีกแล้วเนาะวันนี้ โอ้ยมือกล่องกับวน วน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  โอ้ อันนั้นลงแล้ว <laughs> สนุกไหม สนุกไหม ไอ้ยัก ฮะ ฮะ ล้างออกเลยพี่โอ๊ตมาล้างให้น้องเลิศลักเลย เล่นดินแล้วไปไป ไปไป ไปไป
ลากถอย
เอาควันอ้น
เอาแบบที่สบายใจครับ
อย่าลงอย่าลง
นี่ถามลูกกันลูก
ล้างให้น้องเลิศลักหน่อย
อย่าลง
ถามลูกก่อน ไม่ต้องเฝ้า
เอา
ลูกล้างโต๊ะก่อน มันยังไม่สะอาดมันยังไม่สะอาดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งกลับบ้านลูก
ลงไป อย่าลง อย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมา อย่าลงมา อย่าลงมา อย่าลงมาเออเอา เอา นิ่ง
อย่าหลับนะ
ฝากติดตามกันเยอะๆเลยนะคะ
ดูเด็กเล่นดูเด็กกับน้ำโอ้โห
เอาคนอดมีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหมคะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์นะครับครับ
ขอบคุณค่ะครับแล้วครับแล้ว
ครับครับ
ครับเลยครับเลย
ครับครับ
<laughs> ไม่ ไม่ครับเลยนะคะ <laughs> เล่นอีกแล้ว